มาดูต่อกันที่หัวข้อที่สี่นะก็คือกระแสไฟฟ้าในตัวนำกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะมีตัวแปรเป็น I นะ นิยามคือกระแสไฟฟ้าในตัวกลางใดๆจะเท่ากับปริมาณประจุไฟฟ้านะตัวแปร Q ที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดของตัวกลางนั้นในหนึ่งหน่วยเวลา สูตร I จึงเท่ากับ Q ส่วน T อ่ะอันนี้ไฮไลท์ไว้ด้วย และชื่อภาษาอังกฤษนะกระแสไฟฟ้าคือ electric current เติมเข้าไป โดยกระแสไฟฟ้าเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์นะไฮไลท์ไว้ด้วยสเกลาร์ก็คือมีแต่ขนาดไม่มีทิศทาง มีหน่วยเป็นคูลอมบ์ต่อวินาที ก็คือดูตามสูตรเลยประจุไฟฟ้าหน่วยเป็นคูลอมบ์เวลาหน่วยเป็นวินาที หรือเรียกรวมว่าแอมแปร์ใช้เป็นตัวแปร A ไอ้คำว่าพื้นที่หน้าตัดคำนี้ A ตัวเนี้ย area โดยทั่วไปแล้วเขาก็จะถือว่ากระแสที่ไหลอ่ะมันจะไหลผ่านแล้วก็ตั้งฉากกับพื้นที่หน้าตัดนะ ถ้าต่อมานะกระแสไฟฟ้าในตัวกลางใดๆจะมีทิศเดียวกับสนามไฟฟ้าอันนี้ไฮไลท์ไปด้วย โดยมีทิศจากจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงไปยังจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่า ดังนั้นจึงมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอิสระหรือกระแสอิเล็กตรอน ทิศตัวนี้ที่พูดถึงอ่ะมันเป็นทิศสมมุตินะ เพราะจริงๆแล้วกระแสไฟฟ้ามันเป็นของสมมุติไม่ใช่ของจริง นักวิทยาศาสตร์เขาก็กำหนดอย่างนี้ขึ้นมาเลยเพื่อให้เราเกิดการเรียนที่เข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็จริงๆสเกลาร์มันก็ไม่ได้มีทิศอยู่แล้วอ่ะจากนั้นเราก็มาขยายทำเป็นตัวนำขนาดใหญ่ แล้วก็ช่วยเติมสนามไฟฟ้าเข้าไปสองข้างหน่อย เป็นแผ่นตัวนำคู่ขนานนะ แผ่นนี้ใส่ปลายเป็นลบ ส่วนแผ่นด้านขวาใส่เข้าไปเป็นบวก จากนั้นภายในลวดตัวนำมันก็จะมีอิเล็กตรอนอยู่ ลบกับลบ มันก็จะเกิดแรงทางไฟฟ้าผลักให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปด้านขวา ส่วนบวกกับลบก็เกิดแรงดึง ประจุในตัวนำก็จะเคลื่อนที่ได้ ซึ่งเขาก็จะถือว่ากระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน แต่ก็จะมีทิศเดียวกับสนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้าคือจะมีทิศจากศักย์สูงไปหาศักย์ต่ำอ่ะเติม I และเติม E เข้าไป คราวนี้เราจะมีการพิสูจน์สูตรเพิ่ม จาก I เท่า Q ส่วน T มีตัวแปรเพิ่มอยู่ข้างล่างตรงนี้ โดย N เนี่ยเป็นความหนาแน่นของจำนวนอิเล็กตรอนอิสระนะ หรือจำนวนอิเล็กตรอนอิสระต่อหนึ่งหน่วยปริมาตร ตามนิยามเลย N จึงมีหน่วยเป็นตัวก็คือมีอิเล็กตรอนอยู่กี่ตัวหารด้วยปริมาตรก็คือเป็นลูกบาศก์เมตร หรือเมตรยกกำลังสามนั่นเอง ดังนั้นจาก N ตัวนี้เราจึงเขียนสูตรได้ว่า N จะเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนต่อด้วยปริมาตร จากนั้นเราก็ตบย้ายข้างขึ้นมา เราจะรู้จำนวนอิเล็กตรอนได้ว่าเท่ากับความหนาแน่นของอิเล็กตรอนอิสระคูณด้วยปริมาตรของตัวนำนั้น อ่ะเติมนี้เข้าไปก่อน และ V เป็นความเร็วลอยเลื่อนของอิเล็กตรอนอิสระนะ ถือว่าเป็นความเร็วเฉลี่ย จากนั้นเราก็มาพิสูจน์สูตรเพิ่มจาก I เท่ากับ Q ส่วน T ประจุที่อยู่ภายในลวดนี้มันก็จะหาได้จากจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ในลวดไปคูณด้วยประจุอิเล็กตรอนตัวแปร E เล็ก ก็กลายเป็น N V คูณ E จะกลายเป็นประจุในลวด หารเวลา จากนั้นปริมาตรสามารถหาได้จากพื้นที่คูณความยาว ความยาวตัวแปร S หาได้จากความเร็วคูณเวลา ก็มาจากสูตร V เท่ากับ delta S ส่วนส่วน delta T ตบย้ายข้างระยะ S ก็เลยเท่ากับ V คูณ T ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ปริมาตรจึงกลายเป็น A V คูณ T อันนี้ V ความเร็วนะ จากนั้นเราก็เอา A V T เข้าไปใส่ในปริมาตร โดยมี N อยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ประจุอิเล็กตรอน จากนั้น T ตัด T ได้ เดี๋ยวตรงนี้ใส่วงเล็บไปด้วยนะ เพราะว่ามันคือปริมาตรที่พิสูจน์มาตรงนี้ หลังจาก T ตัดกันได้ I ของเราจะได้สูตรใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือ N เล็ก E ประจุอิเล็กตรอน V ความเร็ว A พื้นที่ อันนี้พี่ตั้งชื่อว่า I เท่ากับนีว่า หรือจัดรูปใหม่อาจจะกลายเป็น V A N E อันนี้ก็จะเรียกว่าไอเวนแต่พี่ชอบนีว่ามากกว่านะ เพราะว่ามันจะสัมพันธ์กับปรากฏการณ์หนึ่งที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาก็คล้ายๆกันแต่นี้กลายเป็นนีว่าอ่ะเติมอันนี้เข้าไป มาดูกันที่ เอ็กซ์ สาม นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้านะครับ ในบทไฟฟ้ากระแสตรง อ่านโจทย์ดูกันครับ เขาบอกว่ารูปที่แสดงคือภาคตัดขวางของสายไฟเส้นหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยตัวนำสองชนิด ถ้าปริมาณกระแสไฟฟ้าในตัวนำทั้งสองเท่ากัน อันนี้ก็เขียนตัวแปรเลยครับ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง และความหนาแน่นอิเล็กตรอนอิสระในตัวนำทั้งสองเท่ากันนะครับ ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนอิสระจะเป็นตัวแปร n นะครับ เป็นโจทย์สองระบบเราก็ตั้งได้เลยว่า เอ็น หนึ่ง เท่ากับ เอ็น สอง ครับ n จะเป็นตัวแปรของความหนาแน่นอิเล็กตรอนอิสระนะครับ จงหาอัตราส่วนของความเร็วลอยเลื่อนของอิเล็กตรอนอิสระในตัวนำเส้นในต่อความเร็วลอยเลื่อนในตัวนำเส้นนอก อันนี้ก็เคลียร์ตัวแปรเป็น วี หนึ่ง หาร วี สอง นะครับ มีรูปให้มาด้วยครับ เราก็ไฮไลท์เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ ด้านในเนี่ยไฮไลท์เป็นสีเหลือง ก็คือจะเป็นลวดที่อยู่ด้านในครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยไฮไลท์เป็นสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นลวดตัวนำที่อยู่ด้านนอก ด้านในก็มีกระแสไฟฟ้า ไอ หนึ่ง ไหลผ่าน ด้านนอกก็มีกระแสไฟฟ้า ไอ สอง ไหลผ่านนะครับ ก็เติมเข้าไปครับ ตามรูปด้านในเนี่ยจะมีรัศมีเป็น R นะครับ ส่วนนอกสุดเนี่ยจะมีรัศมีเป็น สอง อาร์ จากนั้นเราก็มุ่งที่เป้าหมายเลือกสูตรครับ สูตรที่เราจะใช้นะครับ จะเป็นสูตรกระแสไฟฟ้า I เท่ากับ N E V A ครับ N เป็นความหนาแน่นของจำนวนอิเล็กตรอนอิสระนะครับ หรือจำนวนอิเล็กตรอนอิสระต่อหนึ่งหน่วยปริมาตร E เป็นประจุของอิเล็กตรอนนะครับ ส่วน V ตัวนี้เป็นความเร็วลอยเลื่อนนะครับ ที่เขาถามซึ่งจะเป็นความเร็วเฉลี่ยด้วยครับ ส่วน A ใหญ่ตัวนี้คือพื้นที่หน้าตัดครับ เราก็ยกสูตรเลย I เท่ากับ N E V A บางทีพี่จะเรียกสูตรนี้ว่า นีว่านะครับ อันนี้ก็เป็นของเหตุการณ์ที่หนึ่ง ไอ หนึ่ง เท่ากับ N E V หนึ่ง A หนึ่ง เป็นของกระแสไฟฟ้าที่ไหลอยู่ด้านในนะครับ ส่วนกระแสไฟฟ้าที่ไหลอยู่ด้านนอกก็ตั้งเป็น ไอ สอง เท่ากับ N E V สอง A สอง ตั้งไว้เป็นสมการที่สอง โดยสองเหตุการณ์นี้โจทย์สั่งมาว่ากระแสไฟฟ้าเท่ากันครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราสามารถจับเอาสมการที่หนึ่งและสมการที่สองเนี่ยมาเท่ากันได้ โดยมันเป็นลวดชนิดเดียวกันครับ N ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนอิสระเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ ก็สามารถตัดออกได้เลย E เป็นประจุอิเล็กตรอน กระแสไฟฟ้าคือเกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอิสระ ดังนั้นประจุอิเล็กตรอนก็เท่ากันครับ E ก็ตัดได้ มี วี หนึ่ง อยู่อย่างนี้ วี สอง อยู่อย่างนี้ สิ่งที่ติดอยู่คือติด A ครับ พื้นที่หน้าตัดของลวด โดยตามรูปพื้นที่หน้าตัดเป็นวงกลมนะครับ เอ หนึ่ง ของเราก็เดี๋ยวไปหาได้จากสูตร พาย อาร์ หนึ่งกำลังสองครับ ปัญหาคือ เอ สอง เอ สอง ตามรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นพื้นที่ของวงแหวนครับ สีเขียวตามนี้ที่เราแรงเงาไว้ พื้นที่วงแหวน เอ สอง ของเราก็เลยหาได้จากพื้นที่ของ สอง อาร์ ตัวด้านนอกสุดนะครับ ก็คือกลายเป็น พายคูณกับ สอง อาร์ ทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะพื้นที่หน้าตัดของวงกลมคือสูตร พาย อาร์ กำลังสองนะครับ แต่ด้านนอกนี่เป็น สอง อาร์ จากนั้นก็ไปลบด้วยพื้นที่หน้าตัดของด้านในครับ ก็คือเป็น พาย อาร์ กำลังสอง เมื่อเอาพื้นที่หน้าตัดด้านนอก ลบด้วยพื้นที่หน้าตัดด้านใน มันก็จะกลายเป็นพื้นที่ของ เอ สอง ที่เป็นรูปวงแหวนครับ จากนั้นเราก็ดึงตัวร่วม พาย ดึงมาด้านนอก คิดเลขนะครับ สอง ยกกำลังสองได้สี่ อันนี้ r ยกกำลังสองนะครับ มีทั้งสองพจน์เราก็ดึงออกมาข้างนอก ด้านหลังก็จะเหลือเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น พาย r กำลังสองคูณกับสี่ลบหนึ่ง สี่ลบหนึ่งก็เหลือสามครับ แล้วคือ เอ สอง พื้นที่ของวงแหวน ก็เลยจะกลายเป็นสาม พาย r กำลังสอง จากนั้นเราก็เอาเข้ามาแทนฝั่งนี้ครับ ย้ายสลับข้างครับ ย้าย วี สอง ไปหาร วี หนึ่ง ย้าย เอ หนึ่ง ไปหาร เอ สอง จากนั้นเราก็เอา เอ สอง ที่มีค่าเป็นสาม พาย r กำลังสองแทนเข้าไปครับ ส่วน เอ หนึ่ง พื้นที่หน้าตัดด้านในก็คือ พาย r กำลังสองครับ แทนเข้าไป พายตัดพายได้ r กำลังสองตัดได้ ดังนั้น วี หนึ่ง หาร วี สอง นะครับ ตามที่โจทย์ถาม มันก็เลยมีค่าเป็นสามเท่าครับ เราก็จะตอบข้อห้าครับ มาดูกันที่ เอ็กซ์ สี่ นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้านะครับ อ่าโจทย์ดูเลยเขาบอกว่า ลวดตัวนำเส้นหนึ่งมีพื้นที่ภาคตัดขวางหนึ่งตารางมิลลิเมตรเขียนตัวแปรเป็น A นะครับ ถ้ามีกระแสไฟฟ้าจำนวนหนึ่งไหลผ่านลวดเส้นนี้ในเวลาสี่วินาทีเขียนตัวแปรเป็น T เล็กครับ โดยขนาดของความเร็วลอยเลื่อนของอิเล็กตรอนเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เซนติเมตรต่อวินาที อันนี้เขียนตัวแปรเป็น V นะครับ กำหนดให้ความหนาแน่นอิเล็กตรอนอิสระของโลหะชิ้นนี้เท่ากับ หนึ่งคูณสิบกำลังยี่สิบเก้าต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้เขียนตัวแปรเป็น n เล็กนะครับ และประจุไฟฟ้าของอิเล็กตรอนอิสระเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์อันนี้เขียนตัวแปรเป็น e เล็กครับ โดยคำถามจงหาปริมาณประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ผ่านลวดเส้นนี้ในเวลาดังกล่าว เขียนตัวแปรเป็น Q ครับ จากการอ่านโจทย์ดูข้อนี้มีข้อมูลค่อนข้างเยอะครับ เราก็จะใช้สูตรกระแสไฟฟ้ามาทำโจทย์เลยนะครับ โดยกระแสไฟฟ้าเราจะสามารถหาได้จากประจุต่อเวลาครับ และจะมีหนึ่งสูตรคือเท่ากับ N E V A N ก็คือความหนาแน่นของอิเล็กตรอนอิสระนะครับ หรือจำนวนอิเล็กตรอนต่อปริมาตรครับ E คือประจุอิเล็กตรอน V คือความเร็วลอยเลื่อนนะครับ เป็นค่าเฉลี่ย และ A คือพื้นที่หน้าตัด สูตรนี้บางทีพี่ก็เรียกว่าสูตรนีว่าครับ เพื่อสร้างความเข้าใจในการจำมันได้ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าครับ ประโยคคำถามคือหา Q ใหญ่ เวลาโจทย์ให้มาแล้ว สี่ วินาทีแทนเข้าไปครับ N ก็ให้มาแล้ว หนึ่งคูณสิบกำลังยี่สิบเก้า ครับ ใส่เข้าไป อิเล็กตรอนอิสระ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังสิบเก้า ความเร็วลอยเลื่อน อันนี้ระวังนะครับ ยังใช้เลยไม่ได้ เพราะ Physics เวลาทำโจทย์เนี่ยต้องมีหน่วยเป็น เอส ไอ ครับ ความเร็วอ่ะหน่วย เอส ไอ คือต้องเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ ไม่ใช่เซนติเมตรต่อวินาที โดยเซนติเมตรเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรได้นะครับ โดยการคูณสิบกำลังลบสองเข้าไป นอกจากนั้นพื้นที่ก็ไม่ เอส ไอ เหมือนกันครับ อันนี้เป็นตารางมิลลิเมตร ตารางมิลลิเมตรเราจะต้องเปลี่ยนเป็นตารางเมตรนะครับ มิลลิมันคือสิบกำลังลบสาม แต่ตารางอะครับมันมีสองด้าน จากมิลลิเปลี่ยนเป็นเมตรเนี่ยเราจะคูณสิบกำลังลบสามเข้าไปนะครับ แต่มีสองด้าน ดังนั้นมันก็จะกลายเป็นสิบกำลังลบสามทั้งหมดยกกำลังสองครับ หน่วยตัวนี้ถึงจะกลายเป็นตารางมิลลิเมตรครับ จากนั้นคิดเลขครับ สิบกำลังยี่สิบเก้าเจอกับสิบกำลังลบสิบเก้านะครับ ก็จะเหลือสิบกำลังสิบแล้วก็มี หนึ่งจุดหก อยู่ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็เปลี่ยนเป็นสองคูณสิบกำลังลบสองได้ครับ แล้วก็ไปคูณอยู่กับสิบกำลังลบสองตัวนี้อีกตัวหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นสองคูณสิบกำลังลบสี่ครับ จากนั้นสิบกำลังลบสามยกกำลังสองจะได้สิบกำลังลบหกครับ แล้วเราก็ย้ายสี่ตัวนี้ขึ้นมาอีกด้านหนึ่งด้วยครับ จากนั้นก็คิดเลขครับ สิบกำลังลบสี่กับสิบกำลังลบหกคูณกันจะกลายเป็นสิบกำลังลบสิบนะครับ แล้วก็ไปคูณกับสิบกำลังสิบมันก็จะกลายเป็นสิบกำลังศูนย์ซึ่งมีค่าเป็นหนึ่งครับ หนึ่งจุดหก คูณสอง แล้วก็คูณสี่ จะได้ออกมา สิบสองจุดแปด ครับคูลอมบ์ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อสามครับ